สินแสบอกว่ากวาดบ้านผิดวิธีบอกทรัพย์ไม่เข้าบ้าน มึงไปหาวิธีในการทำให้ตัวเองรวยดีกว่าไม่ใช่มาหาวิธีการกวาดบ้าน กูเกิดมากูไม่เคยเจอกวาดบ้านยังไงให้รวย กูมาเจอยุคนี้แหละเกิดมาในชีวิตกูเนี่ยกูเพิ่งเคยเจอยุคนี้ยุคแรก มึงเกิดมาเคยเจอไหมวิธีกวาดบ้านให้รวยกูไม่เคยเจอ กูเจอแต่วิธีการทำการตลาดยังไงให้รวย วิธีการขายของยังไงให้ปัง วิธีการบริหารจัดการธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จกูเคยเจอแต่แบบเนี้ย ชีวิตนี้กูเพิ่งเคยเจอครั้งแรกในคอนเทนต์ตั้งแต่ TikTok มันมีมาวิธีการกวาดบ้านให้รวยกูยังหาไม่เจอเลยกวาดบ้านให้รวยทำยังไง กูเพิ่งเจอยุคนี้แหละยุคแรก กูงงมากกวาดบ้านยังไงให้รวย ทำยังไงอ่ะวิธีขอวิธีหน่อยสิ กูจะกวาดทั้งวันเลยกูจะกวาดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าเย็นกูจะกวาดกวาดแม่งอยู่นั่นอ่ะใครเดินมาขวางไม่กวาดกูกูจะไม่กวาดเคาะขาให้กูจะตีขาให้หักเลยมาขวางทรัพย์กู อ้าว กูจะดูสิจะทำยังไงกูไม่ทำงานทำการแล้วกูจะกวาดบ้านอย่างเดียว กูเลิกหาเงินหาทองกูจะกวาดบ้านเพราะเขาจะสอนวิธีการกวาดบ้านให้กูรวย